ปิดผม
ชุมขาม อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร ยินดีต้อนรับค่ะ ชุมชนของเรามีรูปปั้นพันท้ายนรสิงห์ที่เก่าแก่ที่สุดในเมืองไทยค่ะ ชุมชนของเรามีโบสถ์เก่าแก่และหลวงพ่อปู่ศักดิ์สิทธิ์อายุกว่า สามร้อยสี่สิบ ปีค่ะ ท้าวเวสสุวรรณวัดโคกขามศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยค่ะ ใครอยากได้โชคได้ลาภมาขอพรกันที่นี่เลยค่ะ ขนมไทยบ้านโคกขาม อร่อยโดนใจ ไม่แต่งกลิ่น ไม่ใส่สี ไม่มีแป้ง ทำจากน้ำตาลมะพร้าวแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ชุมชนของเรามีไอศครีมใบชะคราม หอมหวาน อร่อยไม่เหมือนใครค่ะ บ้านย่าสปาเกลือของเรามีวิธีบำบัดเท้าด้วยการเดินย่ำนาเกลือแบบนี้ ดีต่อสุขภาพมากๆเลยค่ะ
โอ้โห บอกเลยว่าเขามีของดีมีไฮไลท์เยอะมาก
จริง
ขนมไทยนะ โลชั่น
อุ๊ย
ผลิตภัณฑ์สปาผิวโอ้ยมากมายหลายสิ่งอย่างวันนี้เราจะได้รู้ว่าเขาดีเขาเด็ดยังไงเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเราขอต้อนรับตัวแทนชุมชนโคกขามนะคะคุณนพรัตน์รุ่งแสงปราชญ์ชุมชนโคกขาม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ของครบมากเลยอ่ะในชุมชน
ครับ
เออ
จริง
จะบอกแต่จะบอกว่าช่วงนี้ต้องรีบไปเ
โอ้โฮ
ใช่
พราะว่างานงานวัด
มีงาน งานวัด
วัดโคกขามเนี่ย
วัดโคกขามงานประจำปีปิดทอง
โอ้
ปิดเหลืออีกสองวัน
ฝังลูกนิมิตหาบเหลืออีกสองวัน
ค่ะ
อืม
วันนี้ก็จะเป็น พบกับ ไผ่พงศธร
ใครคะ อ่า
โอ้ยแล้ว
มากี่โมงมากี่โมง
มาตั้งแต่ประมาณสามทุ่ม
อ้าว
อ่าแสดงว่ามีเวลานะ
มีเวลา
คุณผู้ชมอย่าเพิ่งรีบไปไหนดูคู่กัดสะบัดข่าวให้จบก่อน
ใช่
ใช่
แล้วค่อยวางแผนไปดูคอนเสิร์ตพี่ไผ่กัน
อ่าแล้วทีนี้ในงานวัดเนี่ยงานวัดนี้เนี่ยนะคะอะไรเป็นไฮไลท์
ใช่ครับ ก็มีขนมไทยที่เป็นไฮไลท์ของชุมชนของเราครับมีขนมไส้มันม่วงไส้ถั่วนี่แหละครับ
ค่ะ อืม
นี่นะนี่นะ
แล้วเมื่อสักครู่นี้เห็นหลวงพ่อสำริดด้วย
อ
เออ
ใช่
เราจะได้เราจะได้
า
ปิดทององค์จริงเลยครับก็ไปร่วมทำบุญกันมีดอกไม้ธูปเทียนทองที่คณะกรรมการได้เตรียมไว้
บูชาท่านยังไงบ้างคะ โอ้ยปิดทอง
ค่ะ
อืม
แล้วก็เราก็ขึ้นไป ในวิหารกำลังจะบูรณะอยู่
ค่ะ
ยังไม่สมบูรณ์ยังไม่เสร็จก็รอพวกเราไปร่วม ร่วมทำบุญนี่แหละเราจะได้วิหารของท่านไว้ให้ประชาชนได้สักการะพระพุทธสีหิงองค์ที่สี่ของประเทศไทยนะครับแต่ชาวบ้าน้เรียกว่าหลวงพ่อสำริด
โอ
ฮะ
ค่ะ
ฮะในนั้นจะเป็นองค์องค์ทอง
ค่ะ
สีดอกบวกสามสิบเจ็ดช่าง
อ่า
ครับแล้วก็ตั้นฐานในฐานของท่านเนี่ยจะจะลึกไว้ว่าเป็นพระที่สร้างวันพฤหัสบดีปีมะเสง
อา
อืม
สองพันสองร้อยสามสิบสอง
ค่ะ
อุ๊ย
อืม
นานเลยหลายร้อย
สองพัน
สามร้อย
ปีเลย
สามร้อยสามสิบสองก็คือเก่าแก่
สี่สิบปีโดยประมาณครับ
เพราะฉะนั้นการได้ปิดทองพระพุทธสีหิงพระพุทธรูปเก่าแก่ก็เป็นสิริมงคลซึ่ง
นะ สิริมงคล
อา
อีกสองวันก็คือวันนี้พรุ่งนี้นะสำหรับงานประเพณีมีคอนเสิร์ตตอนเย็นวันนี้พี่ไผ่พรุ่งนี้เจอใคร
ใช่ ใช่ วันนี้เพิ่งพี่เสด็จครับ
โอ้
เอ
นั่นไง
ย
อ
เออเอาเนี่ย
เตรียมเตรียมเสื่อเตรียมสาดไปเลยนะคะ
ครับ
ของดีเขาเยอะของดีเขาเยอะแล้วอย่างที่พี่ดาวถามไปว่าไฮไลท์คือขนมไทย
ครับ
ใช่ขนมไทยที่นี่ไฮไลท์เป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ ก็เป็นไม่ใส่สารกันบูดไม่แต่งสี
ครับ
อืม
อืม
นะครับแล้วก็ทำจากมะพร้าวแท้ไม่มีไม่ไม่ไม่ใช่ว่ามีแต่มันม่วงที่เม็ดขนุนอย่างเดียวนะครับมีเม็ดขนุนไส้ถั่วแล้วก็มีฝอยทองที่จากไข่แท้ๆเลย
อ๋อ อ่าฮะ
อ๋อ
นะครับ
เดี๋ยวนะ
แล้วก็ ชิมก่อนชิมก่อน
ไฮไลท์ของที่นี่คือเม็ดขนุนที่ทำมาจากมันม่วง
มันสีม่วง
อ๋อ
นะ
ครับ
สีม่วงชัดเลยจูด้งเห็นไหม
โอ
ใช่ฮะ
น่าทาน
้
ต้อง
ชิม
นี่ครับ
ดูแค่ดูพอนะ
ชิมชิมได้ครับ
ได้ดูเพราะว่าอาจจะไกลมือ
เออเทปเทปเทปอื่นๆกินไปเยอะละขอพี่กินบ้างนะ
<laughs> ได้เลยครับ โอ้โฮ มีขนมไทยมากมายหลากหลายเลย
ครับผม
อ้าว
อืม
นี่ครับโอ้โฮ
ครับ
มันไม่ได้หวานโดด
ใช่
หวานพอดีจริงๆอร่อยมากเลย
ใช่น้ำตาลมะพร้าวแท้
อื
จากชุมชนของสมุทรสาครเรานี่แหละครับ
ม
โอ้โ
ครับ
โอ้ยดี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 
ครับ
ฮเนี่ยครับ อะ ขนมไทยไปแล้ว ข้าวเกรียบบ้างดีกว่า อันนี้ไม่ใช่ข้าวเกรียบกุ้งหรือข้าวเกรียบไก่ แต่นี่คืออะไรครับ
ข้าวเกรียบชะครามครับข้าวเกรียบกะปิครับ
หืม
ฮะกะปิเนี่ยนะ
ครับ
เคยได้ยินเลยค่ะ
ครับ <laughs>
ทำไมถึงใช้ใบชะครามคะ
เออ
ก็เป็นอาหารเป็น ต้นพื้นบ้านนะฮะที่อยู่ในชุมชนของเราที่เราก็ภูมิปัญญาของเราก็ได้เอามาปัดแปลงมาใส่ในข้าวเกรียบนะทำให้มีคลอโรฟิลล์
อ๋อ
แล้วก็เป็นอาหารกินเล่น
อ๋อเ
อุ๊ยอร่อย
ได้ทั้งอาหาร
ป็นอาหารกินเล่นที่เพิ่มประโยชน์เข้าไปและเป็นประโยชน์ที่ได้จากเอ่อ
ใช่ ผักสีเขียวด้วย
จากชุมชนแถวๆนั้น
จากชุมชนบ้านเราก็
อืม
เสียงจูด้งกัดข้าวเกรียบอ่ะกรอบมาถึงนี่อ่ะ
เป็นอาหารพื้นบ้าน
อ่ะแล้วข้างๆนี่ล่ะคะข้าวเกรียบ
อันนี้ก็ข้าวเกรียบข้าวเกรียบกะปิ
ข้าวเกรียบกะปิ
อ่า
เออ
อ๋อรสชาติก็จะมันๆเอ้ย
อืม
มัน ๆ
เค็มๆหน่อยนะ
ครับ
เออ แต่ว่าไม่ได้แบบกลิ่นกะปิแบบแรงอะไรมากนะ
มา
มันอ่อน ๆ แล้วมันก็แบบกรอบมาก
เออจริงค่ะ
ใช่
อร่อย
แต่รู้เลยว่าเป็นกะปิเพราะว่าเด่นชัด
ใช่ครับ
อ๋อเนี่ย
<laughs>
เฮ้ยแล้วช้างครามไม่น่าเชื่อเนาะ
มีรสชาติของ
เป็นไงบ้างครับ?
มันออกมาเป็นไอศครีมอร่อยค่ะ
อืม
ครับ
อืม
รสชาติมันไม่ได้เค็มโดดอะไรแต่เรารู้สึกว่ามันได้สัมผัสของผักอะผัก
ใช่ ครับ
อา
พื้นบ้านมันก็ได้รสชาติแล้วก็ได้ใยอาหารเพิ่มมาด้วย
เอ
ครับ
อันนี้ดีอันนี้ดี
อ อะ มา ของหวานอีก หนึ่ง อย่างนะครับ
อ่ะ
เอามาตั้งตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะละลายเสียก่อน นี่ไอศ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอศกรีมกะทิลอดช่องเหรอคะเห็นมีสีเขียวๆด้วยอ่ะ
ไอศครีม
เออ มันคืออะไรครับ?
มาจากไอศครีมชะคราม
ชักคามอีกแล้ว
อ่าเป็นภูมิภูมิปัญญาของชุมชนก็เอาใจชะครามผสมกับไอศครีม
เฮ้ย
อุ๊ย หอมมาก
ทำให้มีรสชาติที่ หวานหอมอร่อยโดนใจและมีประโยชน์ด้วย
ค่ะ
อ๋อ
ครับที่เอาผักพื้นบ้านของเราในภูมิปัญญาชุมชนของเราเนี่ยผสมลงไป
พี่นพรัตน์คะถ้วยมันยังว่างอยู่ขอสักถ้วยสักลูกสองลูกได้ไหมคะ
ครับ ได้ครับได้ครับ
อุ๊ยหอม
ขอสักสกู๊ปสองสกู๊ปไหมนะคะ
อืม
โจด้งเป็นไงบ้าง
ครับ
หอมมาก
ในงานถ้าไปงานวัดจะได้ทานไหมคะไอศครีมสักชาม
อร่อย
ตอนนี้ก็ยินดีไปที่วัดโคกขามนะครับ
นะคะ
อ๋อ
อ๋อ
วันนี้ก็เน้นย้ำไผ่
ค่ะ
พงศธรพรุ่งนี้ก็พีเสด็จนะครับ
แล้วพอกินไผ่พงศธรเออไม่ใช่
เฮ้ย ไม่ใช่
ไปดูคอนเสิร์ตเขา
ดูคอนเสิร์ตไผ่พงศธรแล้วก็กินไอติมด้วย
เราก็นั่งกินไอศครีม
อา
อ่ะพีเสดิร์ดแล้วก็เต้นไปด้วยแล้วก็กินไปด้วยไง
อ
ฮะ
อ่ะ
า
ได้ feeling
แล้วถ้าหากว่าถ้าหากว่ากินแล้วชมแล้วชอบแล้วเมื่อย
อืม
รู้สึกว่าอยากจะได้ทำการผ่อนคลายด้วยการขัดผิวขัดตัว
ฮะ
ที่นี่ก็มี
ครับ
อ่ะแน่นอนเรามีผลิตภัณฑ์แล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญ
อืม
คนนั้นไม่ใช่ใครอยู่ตรงนี้แล้วค่ะขอต้อนรับป้าแดงค่ะป้าดวงจันทร์กัดกลีบค่ะ
ป้าแดง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ั
เดี๋ยว
บ
ป้าแดง
ก่อนขอ
ะ
เป็นผู้ก่อตั้งบ้านย่าสปาเกลือ
ขออนุญาตก่อนก่อนจะ บ้านยาสปักก่อนจะถึงไอ้บ้านยาขออนุญาตไข่ขาวครับขนมหม้อแกง
ขนมขนม
อ๋อ
โอ้ขนมเขาเยอะเลยอ่ะ
ไฮไลท์ของเราหม้อแกงไข่ขาวครับที่ไม่มีจากที่อื่นนะครับ
เออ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  เหรอคะ
อ๋อ
ครับ
เหรอคะ
ทำเฉพาะไข่ขาว
ทำเฉพาะไข่ขาวผสมของน้ำตาลมะพร้าวแท้อร่อยโดนใจเลยครับเป็นชุมชนของเรา
อ๋อ อ่าเรียกว่าโดดเด่นมากๆจริงๆ
จ้ะ
อืม
นะคะแล้วเรื่องของขนมไทยเอาพูดไปมันมีอีกมากมายหลายอย่างเดี๋ยว
อา
จ้ะ
ตอนท้ายเรามาสรุปอีกทีนะพี่นพรัตน์นะ
ใช่ครับได้ครับ
ครับ
ตอนเนี้ยยังไงคะสปาเกลือของป้าแดงคะป้าแดง
อ่ะยากก่อนอ่ะเชิญครับ
ค่ะ คือสปาเกลือนั่นนะคะ คือจะช่วยขัดผิวบำรุง
ค่ะ
ค่ะ
ผิวให้สวย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ให้สวยงามผิวชุ่มชื้นค่ะ
อ่า
หมู
ค่ะ
แล้วก็จะมีดอกเกลือนะคะ ชิมได้ดอกเกลือรสชาติจะอมหวานนิดๆดอก
ฮะ
เหรอ
เกลือ
อะ
นะเกลือ
เกลือที่ไหนหวานคะป้า
กินได้เหรอครับ?
โคกขามจากรนะคะนะ
ไหน
เหรอ
คะจะออกหวานนิดๆมี
พี่ดาว
อืม
ช้อนเนาะ
กินไปแล้วยังไงมันยังไง
อ๋อมันไม่ได้เค็มโดดมัน
มัน
เหรอ?
ไม่ได้เค็มโดด
ไม่ได้เค็มโดดจะอร่อยค่ะ
แล้วก็มีประโยชน์บำรุงผิวยังไงบ้างคะดอกเกลือ
เอ่อช่วยบำรุงผิวให้ผิวชุ่มชื้น
อื
พวกที่ว่าผื่นคัน
ม
อืม
อืม
สบู่ก็จะใช้ดีนะคะ
พอดีมีกากมีเกลือน ช่วยได้ไหมคะ
<laughs> ได้ช่วยได้ค่ะช่วยได้ค่ะ
พี่ดาวเดี๋ยวมีผลิตภัณฑ์พี่ดาวแน่นอนคือดอกเกลือมันพิเศษกว่าเกลือทั่วไปถูกไหมแม่
อืม
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
คะยังไงคะ
พิเศษกว่ายังไงคะ
พิเศษกว่าคือดอกเกลือนี่เขาจะลอยตอนตอนบ่ายๆนะคะ
อืม
ช่วงมีแดดเราก็จะเก็บเกี่ยวก่อน
อืม
อืม
ช้อนก่อนค่ะ
ค่ะ
คือดอกเกลือตัวนี้ก็จะไม่เค็มเยอะ
อืม
อ่า
ไม่เหมือนที่ผนึกเกลือเม็ดที่ตกผนึกเขาจะเค็มกว่า
ค่ะอืม
ค่ะแล้วเราก็จะใช้ดอกเกลือในการสครับผิวถูกไหม
อ
ใช่
คะ
า
ค่ะมาแปรรูปทำเป็นผลิตภัณฑ์
ค่ะ
ยังไงอะ
คือ
มีอะไรบ้างคะผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปมา
คือ ก็จะมีสปาขัดผิวนะคะ
ค่ะ
น้ำดอกเกลือ
น้ำดอกเกลือเอาไว้ทำอะไรคะ
เอ่อล้างผักผลไม้แช่ผักผลไม้ทำให้
อา
อ๋อ
อืม
สดและกรอบ
อ๋อ
ค่ะ
อ่ะ
ดีจังดีจัง
ก็เป็นโลชั่นเช็ดหน้าเช็ดหน้า
อย่างอื่นล่ะคะ อ๋อ
ช่วย เช็ดความสะอาดบนใบหน้านะคะ แล้วก็จะมีโลชั่นบำรุงผิว
อืม
โลชั่นบำรุง
ค่ะ
ทำให้ผิวสวยไม่
ผิว
อืม
แห้งนะคะค่ะ
นี่ไงนี่ไงโลชั่น
ค่
เออ
อ่ะ
ะ
ว่ามาแล้วบอกว่าอยากสวยทำให้
อา
ค่ะ
สวยได้อันนี้ฉันคนนึงแหละอยากสวย
เอาเอาเอาเลย
อา
ใช่ค่ะ
เอาเลย
มาหนูขอเป็นทดตัวทดลองให้หน่อยนะคะ
ลองเลยครับ เอาไงบ้างครับ?
อันนี้อันนี้นะคะ คือเป็น
อ๋อคือมีสำเร็จอยู่แล้วถูก
อ๋อแค่นู้นเหรอ?
อันนี้เป็นมีสำเร็จไว้แล้วค่ะ
ไหมคะป้าแดง
อ๋อ
คือพี่ดาวจะซื้อไปขัดเองก็ได้ใช่ไหมพี่
อันนี้คืออะไรคะ
ค่ะ
ไม่แต่แต่อยากให้คุณป้าขัดให้ก่อน
ดาว อ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่ค่ะ
เออเออเออคือมัน
อันนี้
มันยังไงคะคือสครับได้เลยถูกไหมคะ
ส สครับได้เลยค่ะ
อ๋อ
มีส่วนผสมอะไรบ้างคะอันนี้สครับอันนี้
คือ ธนาคารว่านางคำนะคะ เดี๋ยวให้เนื้อเปียกๆนิดนึงนะคะ
ค่ะ อ๋อต้องเปียกๆนิดนึงก่อนนะคะ
ค่ะ
อ่ะผิวพี่ดาวเขาก็สวยเนียน
เพื่อจะได้ขัดง่ายขึ้น
ก็ได้ขัดง่ายค่ะ
อยู่ดีนะแต่ถ้าเกิดสครับไปแล้วมันจะได้
เออเนียนมาก
ค่ะ
ผลลัพธ์ยังไงคะป้าแดง
ค่ะ
อ้าว
ค่ะได้ผิวเนียนนุ่มจะรู้สึกว่าผิวจะชุ่มชื้นแล้วก็นุ่มค่ะ
อื
อ่า
เหรอ?
ม
ค่ะ
ขัดได้แรงๆเลยนะคะ
<laughs>
เพราะว่ามีความสะอาดอยู่เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
อ๋อขี้คงขี้ใครก็คือออกตรงนี้เลย
ค่ายออกออกหมดเลยค่ะ
อุ้ยเดี๋ยวเขารู้
คือก่อน <laughs> ก่อนอาบน้ำก็จะหมัก ทิ้งไว้สักนาทีสองนาทีแล้วล้าง
อ๋อจะ
อ๋อ
แล้วก็ล้างออกด้วยสบู่
อื
ดอกเกลือ
ม
มีมีสบู่แนะนำด้วยไหมคะ
ค่ะ ผิวจะ มีค่ะเป็นสบู่นกชายเลนปากช้อน
อืม
อืม
อันไหนอ่ะ
ซึ่ง
อ๋อเป็น
ค่ะนก
ด้านหน้าสุด
รูปนก
อ๋
นก
นู้นนกตรง
อา
ค่ะ
อ
นู้น
นกในชายเลนปากช้อน ปี
อืม
ค่ะ
หนึ่งเขาจะบินมาครั้งหนึ่ง
อ้าว
จากประเทศมองโกเลีย
อ๋อ
โอ้
คือเรามีพื้นที่อนุรักษ์นก
ค่ะ
ชายเลนปากช้อนนี่ค่ะ
เราก็เลยเอาจุดเด่นของ
ค่ะ
เออ
พื้นที่เราเอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ
ใช่
คือต้องขออภัยพี่นพรัตน์กับป้าแดงจริงๆว่าเวลาของเราอาจจะแบบว่า
ใช่
อา
โอ้โหผ่านไปเร็วจริงๆ
ครับ
ค่ะ
ดังนั้นแล้วก็ขอให้ประชาสัมพันธ์ก็เลยแล้วกัน
ครับ
อา
ว่าถ้าอยากจะไปสปาเกลือจะไปอุดหนุนของดีชุมชนแบบนี้ค่ะติดต่อที่ไหนยังไงบ้างคะ
ค่ะ
ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก ครับที่ชุมชนบ้านโคกขามผู้ใหญ่ชนทิชารุ่งแสงผู้ใหญ่แอนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่วันนี้ก็อย่าลืมไปที่วัดโคกขาม
นะอย่าลืม
อ่ะ
อ่า
ลืมไม่ได้นะเพราะว่าเหลือตั้งสองวัน
เรามีขนมอยู่นะครับมีงานประจำปีอีกสองวันเท่านั้นเอง
เออ พี่นพรัตน์ชวนเราไปเต้นหน้าห้านนะคะ
ผิวนุ่มไหมคะ ผิวนุ่มเลยเนาะ
อ๋อ
นะคะแล้วไปพี่ดาวสปา
คือ
ว่า
แล้ว
ครับ
ไปนี่ขนาดขัดแป๊บเดียวนะ
เออ
นุ่มเลยนะ
เอ้ยหมูหมู
จริงๆอ่ะให้จับ
ใช่ค่ะ
เหรอ อุ้ย
เลือกเออไม่แต่
เฮ้ย
เอา
ผมผิวนุ่มจริงๆ
แต่ว่าการสครับผิวเป็นเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้ว
อืม
ใช่
ค่ะ
นะคะถ้าได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีเป็นประโยชน์ต่อธรรมชาติด้วยแล้วก็ตัวเราด้วยก็เป็นเรื่องดี
ค่ะ
จริง
ค่ะวันนี้นะเราได้ชมได้ชิมแล้วก็มั่นใจว่านี่คือชุมชนต้องแชร์จริงๆวันนี้ขอบคุณตัวแทนชุมชนโคกขามจาก
ครับ
ค่ะ
สมุทรสาครค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากมาก